ซี พี แอ็กซ์ตร้า เดินหน้าโครงการจัดการอาหารส่วนเกิน และขยะอาหารเพื่อนำไปให้สัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติกว่า สองหมื่น ตัว ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และลดค่าใช้จ่ายด้านอาหารจากกรมอุทยานแห่งชาติ ผู้บริหาร ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชน ร่วมลงนามข้อตกลงความร่วมมือ กับกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อสานต่อโครงการสนับสนุนอาหารส่วนเกิน ที่ยังบริโภคได้จากแมคโครและโลตัส ไปมอบให้สัตว์ป่ากว่า สองหมื่น ตัว ของกรมอุทยานทั่วประเทศ โดยครอบคลุมทั้งสัตว์บาดเจ็บที่ต้องฟื้นฟู และสัตว์ป่าของกลางจากการลักลอบค้าผิดกฎหมาย ที่ไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้ เนื่องจากขาดความสามารถในการเอาตัวรอด หรือสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างสวัสดิภาพและความมั่นคงทางอาหาร ลดภาระค่าใช้จ่ายของกรมอุทยาน และขับเคลื่อนการอนุรักษ์ธรรมชาติไทยอย่างยั่งยืน โดยนายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กล่าวว่าเป็นความร่วมมือที่นำไปสู่การปฏิบัติจริงในระดับพื้นที่ นับเป็นการเปลี่ยนของเหลือทิ้งให้กลายเป็นทรัพยากร แก้ปัญหาทั้งขยะอาหารและการดูแลสัตว์ป่าไปพร้อมกัน รวมไปถึงการจัดการขยะ การลดก๊าซเรือนกระจก สอดคล้องกับนโยบายประเทศไทยสู่สังคมคาร์บอนต่ำ และเป้าหมาย Net Zero Emissions ที่รัฐบาลกำหนดไว้ ขณะที่นางสิริพรเดชสิงห์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานความยั่งยืนและสื่อสารองค์กร บริษัท ซีพี แอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชน กล่าวว่าตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาได้มีการส่งมอบอาหารส่วนเกินที่ยังมีคุณภาพจากแมคโครและโลตัส ให้แก่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าและสวนสัตว์ในสังกัดกรมอุทยาน รวม ยี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ปริมาณกว่า สอง ล้านกิโลกรัม หรือกว่า สิบห้า ล้านมื้อ ถือว่าบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างน่าภาคภูมิใจ ไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้สัตว์ป่า ยังเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามนโยบายของ ซี พี แอ็กซ์ตร้า ในการบริหารจัดการอาหารส่วนเกินอย่างเป็นระบบ มุ่งสู่การลดปริมาณขยะอาหารสู่หลุมฝังกลบเป็นศูนย์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
เราเห็นว่าการทำอย่างนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่านอกจากจะลดปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ สัตว์ก็ยังได้ทานแล้วก็ได้ทานอาหารที่หลากหลายนะคะ อาหารที่แมคโครโลตัสมีผักผลไม้หลายชนิดมากนะคะ ก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพสัตว์นะคะ